คลิปนี้จะพูดถึงปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่มาของสูตรปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ มาจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่โครงสร้างของปุ๋ยยูเรียทางเคมีนะครับ ผมจะเป็น ซี โอ เอ็น เอช สอง นะครับ ห้อยสองนะครับ บางท่านอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ ว่าโครงสร้างเขาเป็นอย่างไรนะครับ ตรงกลางจะเป็นคาร์บอนนะครับ ด้านบนจะเป็นออกซิเจน ครับผม ด้านล่างสองข้างจะเป็น ไนโตรเจนนะครับ และก็ตัวที่ติดอยู่กับไนโตรเจนนะครับ ก็จะเป็นไฮโดรเจนครับผม อ่านี่ก็คือโครงสร้างของปุ๋ยยูเรียนะครับ ทีนี้เราก็มาคำนวณดูนะครับว่า มีปริมาณไนโตรเจนอยู่ในสูตร ปุ๋ยยูเรียเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องคำนวณก่อนนะครับว่าธาตุและแต่ละตัวนะครับ มีมวลมวลมวลของอะตอมเท่าไหร่นะครับผม ยกอย่างเช่นคาร์บอนนะครับจะสิบสองครับออกซิเจนสิบหกนะครับ ไนโตรเจนสิบสี่นะครับ มีสองตัวนะครับ ผมก็เลยคูณสองเท่ากับยี่สิบแปด ไฮโดรเจนนะครับ จะมีมวลของอะตอมเท่ากับหนึ่งนะครับผม มีอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับ ก็คูณสี่ ครับผมก็จะได้ ค่าออกมาอยู่ที่สี่นะครับ ตัวเลขของมวลอะตอมแต่ละธาตุนะครับ เราก็ไปดูได้จากตารางธาตุนะครับผม จากนั้นก็เอาแต่ละตัวนะครับมา บวกกันนะครับ จะได้ค่าเท่ากับหกสิบนะครับผม หมายความว่านะครับ ยูเรียนะครับหนึ่งโมเลกุลนะครับ จะมี ขนาดหกสิบนะครับผม ก็คือในปุ๋ยยูเรียนะครับหนึ่งโมเลกุลจะมีไนโตรเจนนะครับ อยู่เท่ากับยี่สิบแปดนะครับผม แต่ถ้าเราอยากทราบว่า ในปุ๋ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีปริมาณ ไนโตรเจนอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็เอา น้ำหนักของไนโตรเจนในสูตร ยูเรียหนึ่งโมเลกุลนะครับ คือยี่สิบแปดคูณด้วยหนึ่งร้อย หารด้วย ครับผมขนาดของโมเลกุลนะครับ ก็จะได้เป็น สี่สิบหกจุดหกหก นะครับ อ่านี่ก็คือที่มาของปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ นั่นก็คืออ่า ในปุ๋ยยูเรีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม